ครม.อนุมัติงบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงิน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือลดภาระค่าไฟของประชาชนค่ะพร้อมขอความเห็นชอบจากกกต.ค่ะ นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงมติคณะรัฐมนตรีเรื่องครม.อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบกลางวงเงิน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทสำหรับดำเนินมาตรการในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงานโดยให้ส่วนลดไฟฟ้าแบบขั้นบันไดแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย บาท สามร้อย หน่วยต่อเดือนและส่วนลดค่าไฟฟ้าสำหรับงวดเดือนพฤษภาคมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อรายซึ่งเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือนเพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพของประชาชนโดยแบ่งสัดส่วนการขอจัดสรรงบประมาณสำหรับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือจำนวน สามสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาทและการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำนวน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาททั้งนี้สองมาตรการที่กระทรวงพลังงานนำเสนอเป็นการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกเก้า ที่กำหนดให้ไม่ให้กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติให้ใช้จ่ายงบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ก่อนรวมทั้งเป็นไปเพื่อรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศและช่วยบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าของประชาชนค่ะแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่ขอรับจัดสรรมีดังนี้ หนึ่ง มาตรการต่อเนื่องของกระทรวงพลังงานที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่ดำเนินอยู่ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครวมทั้งผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือโดยเป็นมาตรการช่วยเหลือในส่วนของการให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าแบบขั้นบันไดเป็นเวลาสี่เดือนสำหรับค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมโดยกำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มวงเงิน หกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ งบประมาณที่ใช้สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศ หกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทผู้ใช้ไฟฟ้าได้รับประโยชน์ สิบแปดจุดสามสอง ล้านราย เท่ากับร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสี่สอง ของบ้านที่อยู่อาศัยทั้งหมดค่ะสอง มาตรการช่วยเหลือประชาชนระยะเร่งด่วน ในส่วนของค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย ที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รวมทั้งผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย ที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้า สวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือค่ะโดยเป็นการลดค่าไฟฟ้าในรอบบิล เดือนพฤษภาคมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อราย จำนวนประมาณ ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ ล้านราย ใช้วงเงินงบประมาณรวมในกรอบไม่เกิน สามพันห้าร้อยสิบ ล้านบาท โดยกำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม ทั้งนี้รัฐมนตรีจะได้นำเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาความเห็นชอบการใช้งบประมาณสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกเก้า กำหนดต่อไปค่ะ